สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมทบทวนใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ DMC ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้รับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ความสุขที่ทุกคนแสวงหา การทำความบริสุทธิ์ของใจ โดยการเจริญสมาธิภาวนา เราต้องหมั่นทำกันทุกวัน อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่าวันนั้นเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เจ็บไข้ได้ป่วย มีเครื่องกังวลอะไรต่างๆ ก็ให้นั่งหลับตา ทำสมาธิไป อาจจะฟุ้งบ้าง ก็ต้องยอมรับ ก็ต้องยอมให้มันฟุ้ง จะง่วงก็ต้องยอมบ้าง จะเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถเอา แล้วเราค่อยๆฝึกฝน อบรมใจกันไปทุกวัน ช่วงนี้นะคะ เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญแรกในวันนี้ค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิเพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกค่ะ
ด้วยสักการะนี้ยะมหังสวากขาตังยะมหังสวาขาตัง
เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
สการเรนะอิมินาสการ
ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ
ภควตาธัมมังส
โดยภาคเช้าพระภาวนาธรรมวิเทศ
วนันโต อิมินาสการเรนะอิมิตายติงสังว
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่าน
รายังรู้ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันร้อยชาติพันชาติตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
สวดมนต์และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิ ของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจ
ของแม้ของยิ่ง
ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ
โดยมีจุดเริ่มต้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
รองรับบุญใหญ่
ได้สำเร็จมรรคและผลได้
ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ
นิพพานะปัจจโยโห
โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันประณีต
พระธรรมกาย
และผลไม้นานาพันธุ์
น้อยมาก
มาจัดเรียงอย่างสวยงาม เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
สะ โอโรชยามะ โอโนชยา
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างไม่มีประมาณ จากนั้นคณะเจ้าภาพได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์
มิตรไพศาลทวีชัยถาวร
พิธีกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่า
กัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยสิริ
ของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ
ท่านประธานทานบัวพระป่าต้นสมบัติจักรพรรดิครั้งที่สอง
พร้อมด้วย คณะประธานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์อันงดงามที่ได้ปรากฏ เหตุการณ์แห่งความปลื้มปิติที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญเป็นจำนวนมากได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ โดยภาพของริ้วขบวนเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบและงดงาม เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางเสียงสาธุการของสาธุชนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ หลังจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อเตรียมกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์
อีกประการหนึ่งว่า
ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
จะทำให้ใจของเราเนี่ยใสหากัง
ตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย
ทีฆรตัง
ก่อนที่กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร
โอโนชยามะ
และกัลยาณมิตรสาวนีหิรัญยสิริ
นิพพานายะ
ผู้แทนลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี
ข้าแต่ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร
เพื่อประโยชน์
และลูกหลานคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง
เพื่อความสุข
จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ต้นสมบัติจักรพรรดิด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ส่วนคณะสงฆ์นำโดยหลวงพ่อทัตตชีโวก็ได้พิจารณาผ้าป่า และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโวก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า สำหรับพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านต่างๆ ของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจของชาวโลก ซึ่งกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้อย่างความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ให้แก่คณะผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะ
บางครั้ง ก็หลงลืม
วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวพุทธให้ความสำคัญในการมาทนุบำรุงพระศาสนากองทุนนี้มีความสำคัญมากๆเพราะว่า พระสงฆ์องค์เจ้าหลายๆรูปที่ท่านได้เดินไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วโลก ท่านก็ เอาตัวเองเป็นกองกำลังบุญนะคะในการที่จะ แนะนำนะคะสอนธรรมะปฏิบัติให้กับชาวโลกดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ย ต้องให้ความสำคัญรวมทั้งตัวข้าพเจ้าเองก็ให้ความสำคัญกับทุนต้นสมบัตินี้เพื่อว่าเป็นกองกำลังให้กับ หลวงพี่พระอาจารย์ทุกรูปที่ท่านก็ใช้แรงกายแรงใจนะคะแต่งานวันนี้ก็ต้องมีแรงปัจจัยของพวกเราโยมๆด้วยนะคะและเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมนะคะที่จะปล่อยวางหรือนิ่งเฉยอะค่ะที่จะไม่ ไม่อะไรด้วยดังนั้นเราก็ต้องมาอยู่ในงานแบบนี้แล้วก็ทำบุญด้วยค่ะ ปลื้มค่ะไม่ปลื้มไม่ได้เพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเราก็จะไม่ละเว้นหรือละวางงานบุญนี้มีความสำคัญมากๆค่ะดังนั้นเราปลื้มปลื้ม ปลื้มที่ว่าเป็นต้นสมบัติจักรพรรดิเวลาได้อะไรเราก็จะได้ต้นๆก่อนเพราะเราทำก่อนค่ะก็รู้สึกปลื้มขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ
โครงการนี้นะคะเป็นการดำริของหลวงพ่อค่ะ ซึ่งเรานึกกันไม่ออกเลยนะคะ ท่านน่ะเป็นผู้ดำริทำให้เราได้ตามตามท่าน ท่านว่าอย่างไรเราว่าตามท่านทุกอย่างเลยค่ะปลื้มค่ะ ท่านปลื้มเราก็ปลื้มตาม เรายิ่งปลื้มด้วยถ้าว่าหลวงพ่อเนี่ยให้บุญให้เราได้ทำเช่นนี้ ซึ่งหาโอกาสที่อื่นไม่มีอีกแล้วค่ะ ได้เห็นนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบัน งานของท่านสำเร็จเป็นลุล่วงไปด้วยดี แล้วการเผยแผ่พุทธศาสนา วิชาธรรมกายในต่างประเทศ ทั่วโลกกว่า สองร้อย กว่าสาขานะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมเข้ามาร่วมงาน โดยเฉพาะวันนี้มีหลายต่างหลายชาตินะคะ ที่เข้ามาร่วมด้วย แล้วได้ข่าวว่าเราก็จะมีการบวชต่างชาติด้วยนะคะ ซึ่งเป็นที่ปิติงานวิชาธรรมกายของเราเนี่ยก็จะเผยแผ่ไปทั่วโลกโดยไม่ยากเลยค่ะ แค่เพียงเราช่วยสนับสนุนโครงการต้นสมบัตินี้ด้วยกันนะคะ เพียงว่าปัจจัยของเรา แค่เพียงท่านเดียวนะคะ ก็ไม่สามารถจะทำงานสำเร็จนะคะ เราต้องรวมพลังกันนะคะ แค่หนึ่งพลังแต่เราใจเราคิด เราสามารถทำงานได้ทั่วโลกปลื้มค่ะ แค่คิดก็ปลื้มแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะไปรับชมภาพบรรยากาศงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนรวมทั้งคณะผู้บริหารและคุณครูในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
V-Star, are you ready?
Yes, I'm ready.
เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้จัดกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะครูและนักเรียนร่วมงานจำนวน สิบห้า โรงเรียน กว่า สองร้อยยี่สิบ คน ในส่วนของพิธีภาคเช้า คุณวิชุดาช้างแก้วมณี ได้กล่าวต้อนรับคณะคุณครูและนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจากนั้นเป็นการร่วมฐานกิจกรรมต่างๆ ในส่วนของห้องคุณครูได้รับความเมตตาจากพระวีรชาติมเหสักโข พระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากลได้แสดงธรรม พร้อมทั้งร่วมเสวนาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยไฮไลท์ของงานในวันนั้นต้องยกให้กับฐานกิจกรรม V-Star Activity Learning จำนวน สาม ฐาน คือฐานที่ หนึ่ง รับชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพุทธประวัติ ตอนพุทธานุภาพปราบทัพพญามาร ซึ่งเป็นเรื่องราวที่พระพุทธองค์ทรงได้รับชัยชนะเหนือพญามารด้วยบารมี สามสิบ ทัศที่ได้สั่งสมมา ยี่สิบ อสงไขยแสนมหากัป นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้พุทธประวัติของพระบรมศาสดา ส่วนฐานที่สองเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สัมมาทิฏฐิศีลห้า นับเป็นหลักศีลธรรมขั้นพื้นฐานที่ชาวพุทธควรปฏิบัติ ทำให้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข ซึ่งทีมงานได้สอดแทรกความรู้ควบคู่กับการสร้างความสนุกสนานผ่านการเล่นเกมบิงโก และฐานที่สามเป็นการสาธิตกิจวัตรผ่านบทฝึกห้องเรียนต้นแบบ V-Star Moral Class สอนการจัดรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ หยิบใช้งานง่าย ลดปัญหาการสลับคู่รองเท้ากับเพื่อนๆ อีกทั้งยังเป็นการฝึกความมีระเบียบวินัยอีกด้วย และเมื่อถึงเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน ผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดจันทบุรีได้ให้การสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง นำอาหารหลากหลายเมนู เครื่องดื่มหวานชื่นใจ ไอศกรีมหลากรส และขนมแสนอร่อย มาออกร้านให้กับนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ได้รับประทานกันอย่างจุใจ ซึ่งเป็นการมอบความสุขที่ทำให้เด็กๆอิ่มท้อง มีกำลังในการร่วมกิจกรรมต่างๆ สร้างความประทับใจให้แก่เด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ร้านเทวิกาคาเฟ่ยังได้จัดกิจกรรมตักพลอยหลากสี ให้น้องๆนำพลอยไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านอีกด้วย ภาคบ่ายเป็นวิธีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุกิจ ทิตะกิจโจ และพระอาจารย์หิรัน ทิตะวัฒโน นำคณะคุณครูและนักเรียน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนกิจกรรมถัดมาได้รับเกียรติจากคุณอัจนาจันทวัชรากร ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมทั้งเรียนเชิญนายสาครคำแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง เป็นผู้กล่าวเปิดงาน จากนั้นนายสราวุธศรีคงรัก นักเรียนโรงเรียนวัดรำพัน เป็นผู้แทนนำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังได้กราบนิมนต์พระสมุสรพงษ์สุทธสัทโธ ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทและอนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการนี้ ลำดับสุดท้ายเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและทุนการสนับสนุนโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกแก่สถานศึกษาที่มาร่วมงาน และส่งท้ายกิจกรรมวันนี้ด้วยการมอบความสุขให้แก่เด็กๆนักเรียนเด็กดีวีสตาร์โดยผู้ใหญ่ใจดีได้ร่วมกันจับสลากและมอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่น้องๆที่มาร่วมกิจกรรม ประกอบไปด้วย จักรยาน ตุ๊กตา แก้วน้ำ ผ้าห่ม และสิ่งของต่างๆอีกมากมาย ซึ่งบรรยากาศภายในงานวันนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสนุกสนานเบิกบานใจ อิ่มท้อง อิ่มใจ ได้รับของขวัญของรางวัลกลับบ้านไปกันอย่างมากมาย งานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี การจัดงานในครั้งนี้ทีมข่าว BoonNews ไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์ความประทับใจของคุณครูผู้ใหญ่ใจดี รวมถึงเด็กดีวีสตาร์ที่ต่างเกิดความรู้สึกประทับใจอย่างมาก และอยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ในปีต่อๆไป
มี รัตนชาตินะคะ มาแจกเด็กๆนะคะ มามอบให้กับเด็กๆนะคะ เอาไว้ไปกลับไปบ้านนะคะ ไปไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปไว้บูชาพระนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็เด็กๆวันนี้ก็มากันเยอะมากนะคะ ปีนี้ทุกปีจะจัดที่โรงเรียนนะคะ ปีนี้ก็ได้มาจัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีโอ้โหบรรยากาศแบบว่าชื่นมื่นมากเลยนะคะ เด็กๆน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีธรรมชาติมีดอกไม้มีต้นไม้
วันนี้ก็มาเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นส่วนหนึ่งของ เด็กดีวีสตาร์นะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมร่วมกันมาออกบูธ จะเป็นน้ำหรือจะเป็นอาหารหรือจะเป็น กับข้าวผลไม้นะคะ วันนี้ก็ปลื้มนะคะที่มา ที่ได้มามีส่วนร่วม ทุกๆปีกับเด็กดีวีสตาร์นะคะไม่ไม่เคยขาดเลยค่ะมาทุกปี
วันนี้หนูได้มาเข้าร่วมโครงการเด็กดีวีสตาร์ค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม และการวางรองเท้าให้ถูกระเบียบค่ะนำกลับไปใช้ที่โรงเรียนจะได้วางรองเท้าให้เป็นระเบียบสุภาพเรียบร้อย รองเท้าจะได้ไม่หายไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ซื้อรองเท้าใหม่ค่ะ ในชีวิตประจำวันไม่หนูจะได้ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเท็จ และไม่ลักทรัพย์ขโมยของเพื่อนหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือประพฤติผิดในกามค่ะ หรือไม่หนูก็ไม่ดื่มสุราค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากค่ะ เพราะว่า พวกหนูก็ได้กินอาหารที่อร่อย แล้วก็ได้สนุกกับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ได้รับความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันมากเพิ่มขึ้นค่ะ
หนูอยากชวนเพื่อนๆมา ร่วมกันด้วยค่ะ อยากพาเขามาให้หมดเลยค่ะ อยากให้มาแบบทั้งห้องเลย ไม่อยากให้แบบเหลือสักนิดเดียวค่ะ อยากให้มาให้หมดเลย เพราะว่ามันมีความสุขมากค่ะ เพราะอยากให้เขามาร่วมกิจกรรมด้วย ได้กินของอร่อยด้วย และได้เล่นกิจกรรมด้วยค่ะ หนูดีใจกับเพื่อนมากค่ะ ที่ได้ของขวัญที่ดีมากแล้วก็ได้ของเยอะแยะไปหมดเลย แถมได้ของดีๆทั้งนั้นเลย หนูก็ยินดีกับเพื่อนด้วยค่ะ
สำหรับความประทับใจกับโครงการนี้นะคะ ก็คือเป็นโครงการที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ เรียนรู้พุทธประวัตินะคะ แล้วก็ได้ฝึกกิจวัตรดีๆ อย่างเช่นการจัดรองเท้านะคะ ซึ่งปกติแล้วเด็กๆก็จะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้นะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ เด็กๆสามารถนำไปใช้ต่อได้ เนื่องจากว่าเด็กๆได้ฝึกเกี่ยวกับการรักษาศีลห้านะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเด็กๆก็มักที่จะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับศีลห้ามากเท่าไหร่ เมื่อได้มาเห็นตัวอย่างเกี่ยวกับ การทำผิดศีลแต่ละข้อเนี่ยว่าจะเกิดโทษอย่างไรบ้างก็ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความตระหนัก เกิดความกลัวที่จะทำความไม่ดีต่างๆนะคะ เด็กๆก็น่าที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีมากขึ้นค่ะ อยากที่จะขอขอบคุณทางศูนย์นะคะ ที่จัดกิจกรรมอบรมให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะได้ฝึก ประสบการณ์ต่างๆ จากที่ ในห้องเรียนก็คือเราไม่ได้ฝึกเกี่ยวกับทางด้านศีลธรรมนะคะ ซึ่งพอมาได้สัมผัสกับสถานที่โดยตรงเนี่ยก็ทำให้เด็กๆได้แนวทางที่ถูกต้องในการปฏิบัติตัวที่ที่ดีนะคะ
พวกเรานั้นพร้อมแล้วสร้างบารมี เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีของเยาวชน แก่ใจเราพร้อมแล้วทำเพื่อมวลชน ความสุขนั้นเปี่ยมล้นอยู่ในหัวใจ
คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BoonNews ได้รวบรวมภาพบรรยากาศการรายงานตัวในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามศูนย์อบรมต่างๆทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมในการอบรมก่อนที่จะได้เข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบทในช่วงนี้นะคะเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ได้ทยอยเดินทางมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการอบรม ณ ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่โดยทุกคนต้องผ่านการคัดกรองจากพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทั้งการตรวจเอกสาร วัดส่วนสูง ลงชื่อ กรอกข้อมูล ปรับสถานะ สัมภาษณ์ ฝากสัมภาระของมีค่า นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันฝึกสมาธิเพื่อเตรียมความพร้อมของกายและใจก่อนที่จะเข้าอบรมค่ะ จากนั้นผู้เข้าร่วมโครงการก็ได้รับการตัดบอยผมจากคณะสงฆ์รวมทั้งผู้ปกครองและหมู่ญาติ ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ปกครองต่างปลื้มปิติที่ได้เห็นบุตรหลาน รวมทั้งคนในครอบครัว จะได้บวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะตนเองจากผู้นับถือพระรัตนตรัย ขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยโดยหลังจากนี้นะคะ นาคธรรมทายาทก็จะได้เข้ารับการฝึกอบรมตนเองค่ะ ศึกษาธรรมะทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งการรักษาศีลแปด ศึกษาธรรมะขั้นพื้นฐาน และการฝึกความดีสากล ห้า ประการ ตามหลักพุทธวิธี เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่พิธีบรรพชา และอุปสมบทต่อไป ส่วนบรรยากาศวันแรกนะคะของการรายงานตัวเพื่อเข้ารับการอบรมในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญ ก็เป็นไปด้วยความคึกคัก โดยได้รับความเมตตาจากพระสังฆาธิการจากวัดกัลยาณมิตร ได้นำลูกศิษย์วัด รวมทั้งลูกหลานคนในชุมชน เข้ามารายงานตัวเพื่อเข้ารับการอบรมโดยพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้ทำการคัดกรอง พร้อมทั้งได้สัมภาษณ์และตรวจสุขภาพในเบื้องต้น นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำสถานที่การอบรม และแจกของใช้ที่จำเป็นสำหรับการอบรม ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์ และร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อปรับความเป็นอยู่ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนนะคะ ต่างก็ให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรมแก่ชาวท้องถิ่น วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรมแก่ชาวท้องถิ่น โดยในค่ำคืนนี้มีชาวท้องถิ่น มาร่วมฝึกสมาธิทั้งหมด ยี่สิบสาม คน โดยในจำนวนนี้มีผู้มาใหม่จำนวน สี่ คน ซึ่งพระอาจารย์ได้เมตตาแนะนำพื้นฐานของการปฏิบัติสมาธิให้กับผู้ที่มาใหม่ ซึ่งเน้นที่ความมีสติและสบาย ก่อนที่จะได้ให้ทุกท่านได้นั่งสมาธิร่วมกัน ภายหลังจากการฝึกสมาธิเป็นเวลา สามสิบ นาที หลายคนรู้สึกสงบและผ่อนคลาย บางคนรู้สึกว่า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่บางคนรู้สึกถึงความสุขและความสว่างภายใน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับการปฏิบัติสมาธิเรื่อง ลูกไก่เจาะกระเปาะไข่ เพื่อช่วยพัฒนาการฝึกฝนต่อไป ทางด้านวัดพุทธเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้จัดคลาสสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น ได้มาฟังธรรมและปฏิบัติธรรมร่วมกัน ชาวท้องถิ่นกว่า ยี่สิบ คนในเมืองเคปทาวน์ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ได้ร่วมปฏิบัติธรรมคลาสสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น ณ วัดพุทธเคปทาวน์ โดยมีพระอาจารย์รัฐศาสตร์ชยนันโท ได้นำกิจกรรม พร้อมทั้งได้เทศน์ในหัวข้อความสำคัญของกัลยาณมิตร นอกจากนี้ยังมีพระธนพลโชติยาโนเป็นพระอาจารย์สอนเรื่องสมาธิ ทั้งนี้ทุกท่านได้นั่งสมาธิร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รวมเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ซึ่งผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ล้วนสัมผัสได้ถึงความสงบนิ่ง เบาสบาย นับเป็นแสงสว่างที่ได้เกิดขึ้นในวัดพุทธเคปทาวน์อย่างแท้จริง สำหรับการจัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นนี้ ทางวัดพุทธเคปทาวน์จัดต่อเนื่องมาเป็นเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน มีชาวท้องถิ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน สมดังความปรารถนาที่ว่าจะสร้างวัดเพื่อใช้เป็นสถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกาย ให้ชาวท้องถิ่นได้มาเรียนรู้และนำไปปฏิบัติสืบไป ส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น ประจำเดือน คืนวันเพ็ญ Full Moon Meditation Day โดยภายในงานหลังจากชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว กัลยาณมิตร ทิพย์สิริน และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ก็ได้กล่าวทักทายต้อนรับชาวท้องถิ่น เพื่อสร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นพระอาจารย์แดเนียล ธรรมระโก ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมออนไลน์ ผ่านระบบซูม ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำหลักการปฏิบัติธรรม โดยมีพื้นฐานของกายสบายใจสบาย เป็นจุดเริ่มต้นให้กับชาวท้องถิ่น ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติธรรมของตนเอง จากนั้นพระอาจารย์ได้เชิญทุกท่านจุดประทีปรวมใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมทั้งได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมและแผ่เมตตาร่วมกัน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัยถึงวิธีแก้ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกสมาธิเพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งที่วัดและที่เข้าร่วมผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยทุกท่านต่างรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้พร้อมทั้งได้ร่วมเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราไปรับชมว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะอันดับที่หนึ่งจังหวัดขอนแก่นอันดับที่สองจังหวัดมหาสารคามอันดับที่สามจังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่สี่จังหวัดหนองคายอันดับที่ห้าจังหวัดเลยอันดับที่หกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับที่เจ็ดจังหวัดบุรีรัมย์อันดับที่แปดจังหวัดศรีสะเกษอันดับที่เก้าจังหวัดลำพูนและอันดับที่สิบจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบอันดับที่สองนครหลวงหนึ่งอันดับที่สามนครหลวงห้าอันดับที่สี่นครหลวงหกอันดับที่ห้านครหลวงสิบเจ็ดอันดับที่หกนครหลวงเก้าอันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบเอ็ดอันดับที่แปดนครหลวงสิบสองอันดับที่เก้านครหลวงสิบหกและอันดับที่สิบแก้วภูธรหนึ่งค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตรงกับวันอังคารที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยยอดสวด เจ็ดพัน ล้านจบค่ะคุณผู้ชมก็สวดแล้วนะคะสามารถส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะที่เว็บไซต์ for better world dot com และขอเชิญร่วมพิธีรับมอบต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่สิบสอง แก่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์ ส่งเสริมศีลธรรมนะคะมีทั้งภายในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่างประเทศ หนึ่งร้อยเก้า ศูนย์ ในวันอังคารที่ สิบห้า ขออภัยค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวแด่คณะพระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกายในวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพิธีกรรมจะเริ่มในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อนุปาทาวิมุตจันติ ผู้หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น สำหรับช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ